นี่ตามมากัดจนได้ครับ <laughs> ปลากั้งอีกแล้วนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ได้ข้อมูลมาก็คือปลากั้งครับ ก็ กัด กบยางแก้คันจิ้วตัวเดิมนะครับ ตอนนี้ก็ วันนั้นผมได้ไปตวงแล้วผมก็เลยลองมาตีไม้ครับ ตีย้ำอยู่นานครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนงานด้วยครับ กับ กบยางแก้คันกับปลากั้งนะครับ นี่ครับ เพราะ จะซี่สวยมากครับ ห้างก็มีสี คีบก็มีซี่ห้าดูยากแล้วนะครับ ทางใต้เขาบอกว่าห้าดูยากแล้วครับปลากั้งครับ นี่ครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนงานด้วยครับ เจ้าจริงสุดยอดครับ